ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะปั้นชาก็ไม่ได้พามาแต่งหน้านะ แต่ว่าวันนี้ปั้นชาจะพามาทดลองนะคะลิปนั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะก็เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ ก็คือแบรนด์ ver.99 นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเขานะคะในนามแป้งดินน้ำมันนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาได้ออกลิปมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งลิปของเขาเนี่ยก็มีทั้งลิปเนื้อ matte แล้วก็ metallic นะคะ ซึ่งบอกเลยนะว่าหลายๆสีเนี่ยก็คือเขามีอยู่ทั้งหมดนะคะ 24 สี แล้วซึ่ง 24 สีนี้นะคะน่าเล่นมากๆเลย เพราะว่าสีเขาแซ่บทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายนูดเนี่ยก็ดูไม่ป่วยนะคะ ส่วนจะเป็นสายแซ่บก็แซ่บแบบขั้นสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเพื่อนๆคุยเดี๋ยวจะหาว่าโม้ปั้นชาก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นกันกับตาเลยว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สีเขาจะโอเคไหมทารอดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยจ้าตามไปดูได้ เพื่อนๆคะนี่นะคะ สีแรกนะคะสองสีแรกที่ปั้นชาหยิบมานะคะ ก็คือนี่เลยนะ อันนี้เบอร์ 06 นะคะ กับเบอร์ 22 นะ ส่วนเบอร์ 22 เนี่ยเป็น metallic นะคะ ส่วนสีเบอร์นี้นะคะ เบอร์ 06 เนี่ยเป็นสี matte ธรรมดานะคะ ซึ่งปั้นชาจะทาสีนี้ก่อนนะคะ เรียกได้ว่าสีของเขานี่แบบ pigment แน่นมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเบอร์ 06 นะคะ ที่ปั้นชาทาไปนะคะ สำหรับใครที่แบบสมมุติเราทำงานผ่านไปทั้งวันแล้วสีมันอาจจะแบบอ่อนลงนิดนึง หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้อ่อนลงหรือแบบเฮ้ยเราเป็นคนเบื่อง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เอามา mix กันค่ะ บางคนอาจจะแบบว่าเบื่อกับการทาลิป matte ธรรมดานะ หรือว่าบางคนเนี่ยซื้อ metallic มาแล้วไม่อยากทาเดี่ยวๆนะ ก็เดี๋ยวปั้นชาจะลองมา mix กันดูนะคะว่าสองสีนี้ทาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มันให้ลุคที่แบบ ดูมีประกายนะคะ จะบอกว่าเนื้อลิปของเขาเนี่ยเป็นเนื้อสัมผัสแบบกำมะหยี่กำมะหยี่นะคะ ซึ่งแบบโอเคเลยอะยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่เนาะ มันก็จะทำให้ปากเนี่ยดูแบบดูเงาขึ้นนะคะ ดูแบบเขาเรียกอะไรอะดูปากดูอวบอิ่มอะไรอย่างนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ อันนี้คือปั้นชา mix กันนะคะ ระหว่างเบอร์ 06 นะคะ กับเบอร์ 22 นะคะ ก็ mix กันนะคะ ได้เป็นสีนี้เลยนะคะ นี่นะคะสีต่อไปนะคะปั้นชาก็มา mix กันนะคะปั้นชาจะทาสีนี้ก่อนนะคะ สีเบอร์ 08 นะคะ ตัวนี้นะ
And no, I don't wanna be alone in the world out there. They say you don't Gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there.
แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากมีลูกเล่นนะคะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะปั้นชาจะลงเป็นสีนี้เลยค่ะ สีนี้เป็นเบอร์สี 21 นะคะ อันนี้ปั้นชาเลือกจับนะคะเบอร์ 17 มานะคะ แล้วก็ Metallic เนี่ยเบอร์ 24 นะคะ เดี๋ยวปั้นชาจะลงเบอร์ 17 ก่อนนะคะ ให้เพื่อนดูนะคะ
They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there.
ต่อไปนะคะปั้นชาก็จะมาเพิ่มลูกเล่นเหมือนเดิมค่ะ โดยการใช้สี 24 นะคะ เป็นสี metallic นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะปั้นชาก็จะมาลองสีนี้เลยค่ะ 2 สีนี้นะ สีแรกนะคะที่ปั้นชาจะลงคือเบอร์ 04 นะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มให้มันดูมี แบบสไตล์อีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ลงด้วยสีนี้เลยค่ะ ตามด้วยเบอร์ 02 Metallic นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะปั้นชาจะมาลงสีนี้เลย สีนี้ค่ะเป็นเบอร์ 01 นะคะ นี่เลยนะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเพิ่มลูกเล่นค่ะ เราก็มีทางเลือกให้นะคะ เป็นเมทัลลิกนะคะ เบอร์ 19 นั่นเองค่ะ ลงไป นะคะก็คือปั้นชาเนี่ยสรุปเลยนะคือหลังจากที่ได้ลองลิปนะคะของ ver.99 แล้วนะคะก็คือค่อนข้างที่จะถูกใจ เพราะว่าคือลิปของเขานะคะก็เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อ matte แบบกำมะหยี่นะคะแล้วก็เขามีลูกเล่นนะคะนั่นก็คือเป็นลิปที่เป็นสี metallic นะคะทำให้มา mix กันได้นะคะ และอย่างที่ปั้นชาบอกนะคะว่าในลิปของ metallic นะคะมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเอามา adapt apply นะคะเป็นที่ทาตาได้นะแล้วก็ทำให้เพิ่มเสน่ห์นะคะในการที่แบบทาลุคเดิมๆเป็นแค่สี matte ๆอย่างเงี้ยเราเอาอันนี้มา mix กันก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ดูไม่น่าเบื่อด้วยนะก็มีบางสีนะคะที่ปั้นชาจะมา swatch เพิ่มให้เพื่อนๆดูนะคะนั่นก็คือสีนี้เลยนะคะเบอร์18นะคะอันนี้เนี่ยสำหรับสาวซนนะคะสาวแบบวัยที่แบบว่าเป็นสายฮิปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะชอบสำหรับสีนี้นะคะ สีนี้เป็นสีม่วงนะคะที่แบบเขาทำออกมาได้แบบเหมือนแตกต่างจากกว่าแบรนด์อื่นมากเพราะว่าปั้นชาไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนที่ทำสีม่วงออกมาเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนาะก็สวยนะคะอันนี้เป็นเบอร์18นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะที่จะ swatch ให้ดูนะคะ ก็เป็นสีนี้เลยนะคะอันนี้นี่จะออกแบบว่า ชมพูนะคะตัวนี้นะคะเบอร์05นะคะ จะค่อนข้างสีสันนิดนึงเนาะอยากให้เห็นสีกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้จะออกชมพูค่ะอันนี้ให้ลุคที่แบบดูสดชื่นนะคะแล้วก็ทำให้ดูแบบมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ สำหรับสายนูดนะคะเราก็มีค่ะปั้นชาแนะนำสีนี้เลยนะสองสีนี้เลยนะก็คือสีนี้เลยนะคะสีเบอร์12นะคะกับสีเบอร์16นะเดี๋ยว swatch เบอร์16ให้ดูก่อนนะสำหรับสายนูดเนี่ยน่าจะชอบกันเลยนะสำหรับสองสีนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ที่แบบคิดว่าสาวๆสายนูดสายฝออะไรก็แล้วแต่ชอบแน่ๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสีนี้นะคะเป็นสีนูดอีกสีหนึ่งซึ่งเพื่อนๆจะเห็นแล้วค่ะว่าสีนูดของเขาเนี่ยทาออกมานี่แบบไม่ป่วยเลยนะโอเคมาก สีนี้นี่ก็ทาแบบ everyday look ได้นะคะสำหรับเบอร์12นะสีนี้แนะนำสำหรับแบบทาได้ทุกวันทาได้บ่อยๆไม่น่าจะเบื่อกันนะก็คือสีข้างบนนี้เลยนะคะนี่นะคะ เนาะได้ swatch ไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะเขามีทั้งหมด24สีนะคะอันนี้ปั้นชาหยิบจับมาแค่บางสีให้เพื่อนๆดูเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากไปดูเต็มๆนะคะปั้นชาก็จะทิ้งนะคะช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็เพจไว้ให้เข้าไปดูกันได้ตรงนี้เลยนะคะกดคลิกเข้าไปได้ดูได้เลยนะคะก็ติดตามไปที่เพจของได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรือว่าอยากจะดูสีเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปั้นชาขอจบการรีวิวลิปแบบแค่นี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะถูกใจกันนะคะสำหรับใครที่อยากให้ปั้นชามารีวิวอะไรนะคะก็เม้นข้างล่างคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวปั้นชาจะมาจัดให้นะคะวันนี้ปั้นชาขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ให้ปั้นชาด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบายแค่นี้ปั้นชาก็พร้อมสำหรับปาร์ตี้คืนนี้แล้วค่ะ